สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับพี่ชัยอีกคันหนึ่ง รถเพิ่งมาลงเลย พี่ชัยอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดง ก็พามาชมรุ่นแคปนะครับ ก็เป็นแคปเปิดได้นะครับพอดีจะลองนอนดู ก็ รู้สึกสบายครับกว้างมากนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เปิดแอร์ดูก็เย็นดีนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมนะครับ ว่าคันนี้เป็นรถรุ่นไหนนะครับ มี ออปชั่นอะไรบ้างสำหรับรถลูกค้า และราคาไม่สูงนะครับ เป็นรถยกสูงนะครับ เขาเรียกว่ารุ่น XL Plus นะครับ เป็นมิติใหม่สำหรับ Ford Next-Gen Ranger นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมรอบๆคันนะครับ พี่ชัยพามาชม Ford Next Gen Ranger นะครับ รุ่นฉบับของ XL Plus นะครับ เป็นกระบะแคปยกสูงนะครับ ที่ ทำให้ บรรดา น้าๆพี่ๆทุกคนนะครับ ชอบด้วยสเปครุ่นนี้นะครับ และ เป็นราคาที่ไม่สูงเกินไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 699,000 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับเทอร์โบ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าชุดไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าอย่างใหญ่นะครับ เป็นไฟหน้า F150 เลยนะครับ ดวงไฟจะเป็นดวงไฟ multi-reflection นะครับ เป็นดวงไฟอย่างขนาดใหญ่เลย นะครับ แล้วกันชนนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย จะเป็นไฟเลี้ยวที่ดวงใหญ่นะครับ ให้ความสว่างเห็นชัดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ ก็ให้ความสว่างมากๆเลย นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดเบ้านะครับ เป็นชุดเบ้าไว้ใส่ไฟสปอตไลท์นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ยังไม่มีชุดไฟสปอตไลท์มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนออกรถเดี๋ยวค่อย มีเพิ่มเติมมาให้นะครับ ชุดนี้เลยกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งใหญ่เลยครับ ให้ความ เย็นกับเครื่องยนต์ได้ดีนะครับ เดินทางไกลได้ดีเลยนะครับ โลโก้เป็นโลโก้ขนาดใหญ่เลยนะครับ ของ Ford FORD นะครับ และ ข้างล่างเลยนะครับ ก็จะมีหูลากจูงนะครับ ชิ้นนี้อยู่ข้างนี้เลยนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ถือว่า มีออปชั่นมาให้ กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ รวมทั้งฝากระโปรงนะครับ จะมีเว้า มีเส้นเว้า ก็เป็นเส้นเว้าขนาดใหญ่นะครับการรีดมวลอากาศนะครับมวลอากาศนี้จะรีดได้ดีกว่านะครับแล้วก็สามารถ control รถได้ดีกว่านะครับ แล้วก็กระจกบานหน้าเป็นกระจกบานหน้าตั้งเอียงนะครับแล้วก็เป็นกระจกหน้าแบบอย่างใหญ่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถ body ใหญ่สำหรับคุ้มกับราคานะครับที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างเลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นคิ้วนะครับขนาด3นิ้วนะครับดำด้านตัดกับสีรถนะครับเป็นสีบอลตัดดำก็ออกมาสวยแบบมีเสน่ห์ด้วยนะครับ และยางนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับซีรีส์255 70 R16 นะครับของแม็กแข็งแรงของ Ford นะครับให้ความเหนียวนะครับและให้ความทนทานในการใช้งานนะครับรวมทั้งโช้คและปีกนก รุ่นนี้ก็ให้ความทนทานนะครับลักษณะการ ขึ้นและลง คอสะพานนะครับก็เป็นโช้คที่ คุณภาพเยี่ยมนะครับการลงสะพานนั้นจะไม่มีการเซซ้ายขวานะครับเนื่องจากว่าปีกนกกับโช้คเรานะครับ monotube รุ่นนี้จะเป็นโช้คที่ใหญ่นะครับก็สำหรับรถรุ่นนี้เลยลูกค้าได้รับ เต็มๆนะครับคุ้มค่าจริงๆช่องนี้นะครับเป็นช่องใหม่เลยนะครับเป็นช่องระบายอากาศด้วยนะครับแล้วก็บ่งบอกโลโก้นะครับเป็นเครื่องยนต์1เทอร์โบนะครับเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับก็ อัตราเร่งนะครับอัตราแรงนะครับในการแซงนะครับ ไม่ต้องรอรอบนะครับระบบ เหยียบนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์รุ่นนี้ถือว่าแรงนะครับ คุณภาพสูงมากเลยนะครับถัดมา กระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้ก็จะมีเสริมมาก็เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็กระจกสามารถพับได้เหมือนเดิมนะครับออปชั่นตรงนี้ก็สามารถพับได้เลยนะครับ ถัดมาเลยก็เป็นมือจับ นี้ก็เป็นมือจับขนาดใหญ่มากเลยครับแล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นใช้กุญแจที่เป็นรีโมทนะครับเป็นกุญแจที่เป็นดอกนะครับดอกกุญแจแล้วก็ บันไดนี้ก็บันไดข้างอย่างใหญ่อย่างหนาเลยครับถือว่าแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากๆเลยถือว่า ใหญ่ใช้งานได้จริงแล้วก็ไม่ลื่นนะครับเวลาเดินทางในป่านะครับแล้วก็เจอทางเละๆนะครับก็ทำให้เรา เหยียบ มันไม่ลื่นนะครับ มันขึ้นมั่นคงมั่นใจได้เลยนะครับถัดลงมาเรื่อยๆนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น พลาสติกนะครับเป็นขอบกระบะนะครับก็เจาะรูไว้ให้แล้วนะครับทั้งหมด3รู สำหรับเราจะเสริม roll bar นะครับเราสามารถใส่ roll bar ได้เลยนะครับ แล้วก็คิ้วขนาดด้านหลังนะครับก็เป็น3นิ้วเหมือนกันดำด้านเหมือนกันนะครับ ล้อยางนะครับก็เป็นขอบ16เหมือนกันนะครับโช้คเป็นโช้คออกมาจากนอกตัวคัสซีนะครับเป็นโช้คขนาดใหญ่เลยสำหรับรถรุ่นนี้ลูกค้าได้รับ ข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ รถรุ่นนี้ body กระบะท้ายจะใหญ่มากขึ้นเดี๋ยวพี่ชัยพาไปชมด้านหลังนะครับว่ารถรุ่นนี้ กระบะใหญ่ ขนาดไหนนะครับ กระบะใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่ชัยเปิดให้ชมนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับก็สามารถใส่พาเลท นะครับ วางใส่ได้เลยนะครับ และเป็นพื้นที่ว่าให้ความแข็งแรงนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยรวมทั้งมีหมายเลขไม้บรรทัดบอกนะครับและตัวนี้ใส่ตัว C clamp ได้นะครับ2รูไว้ทำงานจริงๆนะครับไว้ลุยงานจริงๆนะครับ และ รุ่นนี้ ไฟเบรกดวงที่3นะครับจากบนหลังคาก็มาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะนะครับก็ให้สังเกตง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวมือจับที่ขนาดใหญ่ส่วนโลโก้นี้ก็เป็นโลโก้ขนาดใหญ่ของ Ford เลยนะครับ แล้วปั๊มคำว่า Ranger นี่ปั๊มขนาดนูนนะครับก็จะมีเว้าลักษณะใหม่นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ชุดนี้ก็ยังไม่มีของกันชนท้ายมาให้นะครับสำหรับรถรุ่น XL พัดนะครับก็มียางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ก็ยังใหญ่เลย เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมนะครับ ส่วนของไฟดวงนี้เลย ก็เป็นไฟเบรกนะครับ มีไฟเบรกเลยนะครับเป็นหลอดนะครับอันนี้แล้วก็มีไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟดวงใหญ่เลยสำหรับไถไร่นะครับรุ่น XL Sport เลยนะครับ XL Plus Sport โอเค ก็เดี๋ยวพี่ชัยพามาชม ภายในว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับรุ่นนี้ก็เป็นประตูที่ใหญ่นะครับแคปก็เป็นแคปที่ใหญ่เลยนะครับก็สามารถขึ้นซ้ายลงขวาหรือขึ้นขวาลงซ้ายได้เลยนะครับเบาะนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าขนาดใหญ่นอนได้สบายนะครับก็จะมีปีกรับช่วง ด้านหลังนะครับก็ให้ความสะดวกสบายเยอะนะครับ และภายในเลยก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีด ถือว่าเป็นรถที่นิยมนะครับ และเป็นยอดนิยมสำหรับ หนุ่มๆนะๆทุกท่านเลยนะครับ หน้าจอภายในเดี๋ยวพี่ชัยอธิบาย ให้ชัดๆนะครับว่าเป็นหน้าจอแบบไหนนะครับ ครับหน้าจอรุ่นนี้ก็เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่เลย ก็เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ก็ ถือว่าสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ แล้วก็มีประโยชน์ในการ ดูข้อมูลนะครับ และขณะเดียวกันการขับกลางคืนก็สามารถปรับแสงลดลงมาได้นะครับ ถ้าแสงไฟแยงเข้าตานะครับ ด้านข้างนี้เลยนะครับ เป็นไฮไลท์ เป็นจอ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple Android นะครับ ทั้ง Apple ได้ทั้ง Android ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็ถือว่าเป็นจอขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนเก๊ะนะครับ นี่เก๊ะยังขนาดยังใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็ก แล้วก็ กระจกมองหลังนะครับ แล้วก็มีดวงไฟโครงหลังคานะครับ ก็ให้ความสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ ช่องแอร์อันนี้เป็นช่องแอร์แบบ แนวใหม่เลยครับ ให้ความสวยหรูนะครับ และให้ความเย็น นะครับ ก็ถือว่า เป็น ดีไซน์ออกมาสวยมากเลยนะครับ การนี้ก็จะเป็น สีตัดกันนะครับ เป็นสีตัดกัน สีเทาตัดสีดำ ดำเทานะครับ อันนี้สวย นะครับ ครับถือว่าโอเคเลย สวิตช์นี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ ด้านหน้านะครับ เปิดปิดสูงต่ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระบบกุญแจนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ก้านนะครับ ก็ มีปุ่มควบคุมนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย ตรงนี้ก็จะเป็น เปิด ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อันนี้จะก็เป็นก้าน เปิด ไฟปัดน้ำฝนนะครับ ภายในเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็มีสายเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เป็นเชื่อมต่อ ได้ครับ แล้วก็ไฮไลท์เลย อันนี้ เป็นที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของ ส่วนนี้เป็น เก๊ะขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มี ที่เสียบ สำหรับ ชาร์จแบตได้นะครับ เป็นที่ทำชาร์จแบตได้นะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ มาดูไฮไลท์ด้านหลังนะครับ ก็มีที่เสียบช่องไฟนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของด้านหลังนะครับ ถือว่า อุปกรณ์ไฟครบเลยนะครับ ภายในถึงกว้างนะครับเมื่อกี้พี่ชัยนอนดู ก็ถือว่านอนได้สบายนะครับเดี๋ยวต้องใส่เบาะ แคปอีกนะครับถึงจะให้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นนะครับ พี่ชัยพามาชมตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดล็อกประตูได้นะครับ ตรงนี้ก็เปิด ตรงนี้ก็เป็นเปิดของประตูนะครับตรงนี้ก็ควบคุมนะครับ ระบบ กระจก ซ้ายขวานะครับ ก็ถือว่าทำ ออกมาได้ดีนะครับ ก็รวมถึงที่วางแก้วน้ำนะครับ รุ่นนี้ที่วางแก้วน้ำก็จะไม่มีตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องไว้ใส่ของเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมเรื่อง หลอดไฟ นะครับ ครับจะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ เป็นไฟดวงใหญ่เลยนะครับ ก็นะครับ ไฟเลี้ยว ถือว่ามีเสน่ห์มากๆเลยนะครับให้ความชัดเจน นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ชัยพาไปดูไฟท้ายสำหรับรถรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็มีไฟเลี้ยวนะครับดวงไฟเลี้ยวใหญ่เลย ข้อสำคัญนะครับคือการเดินทางกลางคืน ขึ้นเขานะครับลงเขาอันนี้เราจะเห็นได้ชัดนะครับอันนี้พี่ชัยพามาชมรอบๆคัน รถรุ่นนี้สูงนะครับไม่ใช่เตี้ยนะครับเป็นรถที่สูงเลยแหละ นะครับสำหรับรถรุ่นเก่ารถรุ่นใหม่รุ่นนี้ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับและดีไซน์ใหม่ทั้งคัน เอาเปรียบเทียบนะครับเอาแรกคันเก่าก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าออปชั่นมามากมาย นะครับ โอเค พวงมาลัยปรับ4ทิศทางขึ้นลงเข้าออก เป็นไงบ้างครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่พี่ชัยพาชมอาจจะงงนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะแคปมาแล้วเหรออะไรอย่างนี้แล้วรถยกสูงด้วยเหรอ นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 นะครับลูกค้าสามารถดาวอยู่ที่ 60,000 ได้นะครับ โอเคก็ดาวน์ 10% นะครับก็ผ่อนจะผ่อนกี่งวดขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเลยครับลูกค้าต้องทำเรื่องจองนะครับแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ ให้ผ่าน ผลิตตามออเดอร์นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ก็ คิดให้ไวทำให้ไวได้รถฟอร์ดใช้ไวนะครับก็พี่ชัยอยู่ฟอร์ดพระประแดงก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับสนใจโทรหาพี่ชัยด่วนนะครับ 092-563-5369 หรือ LINE นะครับ WAWWAN55 ก็คลิปนี้พี่ชัยขอจบแค่นี้นะครับครับผมสวัสดีครับ ครับผม